มาตามเส้นทางใหม่นะคะ มุกดาหารเอ่อกาฬสินธุ์ค่ะ ช่องเขาขาด
ช่องเขาขาดเจอแล้ว โอ้สวยงามมาก
ลอดสะพานเลยจอดรถไว้ ไว้บริเวณนี้ค่ะ
สามสิบหกจุดสองค่ะ
ไปแล้วค่ะ
มันจะอยู่ระหว่างสามจังหวัดเลยนะครับ เพราะว่า ตรงนี้ตรงนู้นข้างหน้าตรงนั้นก็จะเป็นร้อยเอ็ดแล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นบัวขาว
รอยต่อสามจังหวัดเลย
อ๋อ เก่งจังเลยไกด์น้อย ถึงแล้วค่ะ เกาะก้านเหลืองกับ วังเทียมเมฆนะคะ ต้นก้านเหลืองมันเป็นยังไง
นี่แหละครับ
อันนี้เหรอต้นก้านเหลือง
เพราะว่าข้างในตรงเนี้ยไม้เป็นสีเหลืองครับผม
อ๋อ ทั้งหมดนี่เลยเหรอคะ
ครับ มันมีบางต้นที่ไม่ใช่ครับ ครับเขาก็เลยเรียกเกาะก้านเหลืองครับ
อ๋อ สวย
ไปแล้ว
อืม
โอ้โห
สวย
สวยค่ะ
ค่ะ คือเกาะก้านเหลืองของ บ้านวังนองอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะคะ จะเห็นว่าบริเวณนี้จะเป็นเกาะ เล็กๆนะคะ แต่ว่าเต็มไปด้วย ต้นก้านเหลืองนะคะ ซึ่งมันอัศจรรย์มากนะคะ คุณยายดูสิ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ
เหมือนคำชะโนดเนาะ
อือหือ
คำชะโนดเขาก็มีต้นชะโนดเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ใช่
อันนี้ก็ต้นก้านเหลือง
ตรงนี้
เป็นดงเลยหลายร้อยต้น
ใช่ค่ะ ค่ะ เยอะมากเลย แล้วก็จะเห็นว่า วันนี้นะคะ เป็นวัน เป็นวันพุธ ซึ่งอยู่ในสถานการณ์โควิดนะคะ ก็เป็นความโชคดีของชุมชนแห่งนี้ที่ว่า มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะนะคะ
อืม
เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด เราจะไปเที่ยวห้างก็ไม่ได้ ไปเที่ยวตะวันแดงก็ไม่ได้
<chuckles>
ไปร้านอาหารอะไรก็ไม่ได้ มันก็เป็นความโชคดีว่าเขาจะต้องมาเที่ยว
ผ่อนคลายตรงนี้เนาะ
ที่ชุมชนของตัวเองค่ะ
อือฮึ อืม
เนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากเลย
อา อา เป็นที่ผ่อนคลายสบายใจ
เกาะแห่งนี้ทราบว่าสมัยก่อนเมื่อหลายปีมาแล้วก็จะมีชาวบ้านประมาณสามครอบครัวนะคะ มาอาศัยอยู่ที่นี่ และชุมชนที่นี่ก็คือเป็น เผ่าพันธุ์ภูไทยค่ะ เป็นชาวภูไทยนะคะ รู้เนียนจริง หมุนไหม หันหลัง หันหลังดึงไปอีกดึงไปดึงไปข้างบนดึงไป
โอ้
อันนี้ต้นมะขามคู่นะคะ คู่บ่าวสาวใครมาก็ต้องมา ถ่ายรูปกับต้นมะขามคู่นะคะก็ขอเชิญทุกท่านนะคะได้มาเที่ยวชมวังเทียมเมฆค่ะมาชมบรรยากาศ สายน้ำภูเขา ท้องฟ้า สวยงามมากค่ะ และที่สำคัญก็คือเกาะ เกาะก้านเหลือง ใครที่ยังไม่เคยเห็นต้นก้านเหลืองสวยๆ สวยงามก็มาชมนะคะ บรรยากาศดี
อยู่บ้านอะไรคะ
มา อยู่บ้านวังนองค่ะ อำเภอหนองสูง
อืม
จังหวัดมุกดาหารนะคะ
อืม
ถ้ามาช่วงเย็นๆแบบนี้ก็จะเห็น ไหมคะ ท้องฟ้าสวยงาม อืม เพิ่งเปิดนะคะ
อืม
ท่านนายอำเภอคนปัจจุบันท่านเพิ่งมาเปิด ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนรู้จักค่ะ แล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เชิญมาชมได้เลยค่ะ
มันบัง เอากด เอาแล้วได้แล้ว
เออ
อือหือ
โอ้โห ฟินมากเลยค่ะ
อืม
โอ้ยชิงช้าเขา คือเราไปนั่งมาหลายที่นะยาย แต่ชิงช้าตรงนี้นะมันสบายสบาย
อ่า
เนาะ มันพอดีเลยนะ
เออ พอดี พอดี
โอ้ เห็นไหม
สุดยอดเลย
โอ้ชิงช้าดี
สนุกไหมคะ
โอ้โหวันนี้สนุกค่ะ มาเที่ยวฟินมาก เดี๋ยววันหน้ามาใหม่เนาะยายเนาะ
วันที่สี่
วันที่สี่
วันที่สี่กันยาเขาจะเปิด
อ๋อ ใช่ใช่วันที่สี่กันยาจะเปิดนะคะ เปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
ค่ะ
ก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวจาก ในมุกดาหารแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ ได้มานะคะ วันที่สี่กันยาค่ะ
มันเป็นรอยต่อของจังหวัดร้อยเอ็ดและอำอะไรนะ กาฬสินธุ์เหรอ
ใช่กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดแล้วก็มุกดาหารค่ะ
อืมเป็นรอยต่อ
เชิญนะคะ เชิญมาเที่ยววันที่สี่ค่ะ ท่านนายอำเภอท่านจะเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ คุณพี่ทั้งสองนี่บริการนักท่องเที่ยวดีมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ
นี่คำชะโนด
เดี๋ยววันหน้ามาใหม่นะคะ คุณพี่ สวัสดีค่ะ